ฉันแค่เสียใจแต่ไม่แค่
เอาล่ะในช่วงนี้ฮะต้อนรับคุณผู้ฟังครับเข้าสู่ เก้าสิบห้า สบายสเตชันนะฮะในช่วงนี้ครับสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะอยู่กับผมดีเจแบงค์แล้วก็พี่เปียกนะอืมไม่ใช่แล้วพี่ไอซ์ของเราฮะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับในช่วงสบายสเปเชียลไนท์ครับนะครับพี่ไอซ์ฮะ ในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับเราทิ้งทวนคุณผู้ฟังว่าในช่วงนี้เราจะมาเปิดอกเปิดใจคุยกันมันแน่นอกต้องยกออกอะไรวันนี้นะนะนะครับมีหนึ่งซิงเกิลครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังครับเป็นซิงเกิลของหวายกามิกาเซ่ครับเสียใจแต่ไม่แคร์นั่นเองนะครับที่คุณผู้ฟังเพิ่มเติมเข้ามานะฮะศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สามถึงสี่ครับ เอาล่ะพี่ไอ้ฮะพูดคุยกันต่อกันแล้วกัน มีหลายๆคนนะฝากคำถามผมมาเยอะมากนะ
ใครเหรอ
เนี่ยผมบอกผมโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามา ฝากไว้ใน inbox ส่วนตัวของผมนี่แหละว่าอยากจะให้ฝากถามพี่ไอซ์หน่อย
อือฮึ
นะครับอันนี้คือคือเราถามกันในลักษณะของเอาความจริงนะพี่ไอนะนะอย่าอย่าถือว่าเป็นการเครียดการโกรธกันเลยนะอย่าเครียดนะ
อ่าอ่าค่ะค่ะ ไม่แน่นะไม่แน่นะฟังกัน
อ่ะ ถามเลยก็แล้วกัน
อ่า
นะครับ จริงๆเราเป็นแบบนี้เนี่ยนะก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเป็นเป็นลักษณะของสาวประเภทสองเนี่ยพี่ไอฮะ
อือฮึ
เรารู้สึกอายไหมที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้เนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเอ่อการที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันมันไม่ได้สร้างความละอายนะ
อืม
แบบคือยังไงอะ ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอะ
ครับ
มันจะ มันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขแต่ถ้าสมมติเราไปเคร่งเครียดว่าอุ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะชีวิตมันก็จะไม่สบายอะ
อืมพูดง่ายๆคือคือเราไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
ใช่ต้องทำ
ที่ที่เราเป็นแบบนี้
ชีวิตให้ร่าเริงสดใสตลอดเวลา
มันต้องมีแหละฮะอ่าพี่ไอซ์เคยโดนล้อไหมฮะ
ก็มีบ้างอ่าฮะ
ไม่ใช่ล้อรถนะ ล้อนี่คือโดนล้อว่าโอ้โหเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนั่นนี่นี่ฮะ
อ่า ใช่ อันนี้ประจำเยอะเยอะเหมือนกัน
ตั้งแต่สมัยเด็กไหมฮะ
สมัยเด็กโดนมาก โดนแบบอืมสี่แยกไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างสิฮะคือเขาเวลาเขาล้อเราเนี่ยเขาล้อเราแรงไหมฮะ
ไม่แรงเขาหยอก
ประมาณไหนฮะประมาณไหนฮะ
ตอนนั้นจะอยู่ประมาณเนาะ
มีคนหยอกด้วยเหรอพี่ไอฮะ
โอ้ยเยอะแยะเนี่ยเซเลบบ้านนอกเลยละเนี่ยอ๋อ
<laughs> เศษเล็บ เศษเศษเล็บหรือเศษเล็บ
เซเลบขบ
เออ <laughs> เป็นไงครับเวลาที่เขาอ๋อเขาล้อเราเขาล้อเราไว้ไงฮะ
อุ้ยตอนแรกก็จะรับตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องมาล้อเราด้วยแบบกลางสี่แยกไฟแดงก็มาเรียกฉันเนี้ยอีตุ๊ดอะไรมาเนี้ยก็รู้สึกแบบ
อืม ครับ เออ
เครียดละไม่สบายแต่ก็แบบร้อง จะเรียกหาอะไรเงี้ยเออ
เออ เราเวลาที่เขาอ่าเวลาที่เขาล้อเราเนี่ยนะฮะเราเรามีความรู้สึกแบบไหนฮะ
แรกๆก็รับไม่ได้นะใช่เราไม่รู้อ่ะน้องบ้านนอกเนาะ
รับไม่ได้เออ ครับ อืม
อืม แต่หลังๆมาเนี่ยเออมึงหยอกเวอะ
เออ
ขอโทษนะคะอ่าก็เออหยอกล้อไปเถอะไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ ครับ
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยนะผมถามหน่อยเวลาที่มีคนมามาล้อมามาล้อเลียนเราเนี่ยเดี๋ยวฮะมีมีมีไหมสักมีมีมีมาครั้งไหนไหมที่เราถึงกับร้องไห้
อุ้ยมีนะ
โอ้มีจริงๆแล้วฮะ
มีจริงๆเลย
เวลาที่เขามาในในในสมัยเด็กหรือว่าสมัยสมัยนี้ยังมีไหมฮะ
เหมือน ก็บางครั้งก็มีนะ
ครับ
เออบางคนเขาก็ดูถูกเราอะไรประมาณเนี้ย
คือ อ่า ยกตัวอย่างได้ไหมสักสักสักหนึ่งคนก็แล้วกันที่เวลามามาล้อเราอย่างเงี้ยหรือมาดูถูกเราเนี่ยเขาดูถูกเราประมาณไหน
ก็เหมือนกับว่า ยังไงอ่ะคือเป็นอย่างเงี้ยเราไม่อายเหรอแบบ
อืม
สร้างปัญหาให้ทางบ้านอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อืม
หลายเรื่องเลยแหละ
แล้วแล้วจริงไหมที่ที่ที่อย่างเขาบอกจริงไหมว่าเราไปสร้างปัญหาเนี่ย
ไม่รู้ว่าสร้างตอนไหนนะ
อืม
อืมไม่รู้
จริงๆคุณผู้ฟังต้องบอกว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับพี่ไอซ์เนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งนะฮะก็เป็นเป็นเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะนะแล้วกลับกลับบ้านเวลากลับบ้านไปช่วยพ่อมาช่วยแม่อะไรเขาอื้อหือดีมากนะผมยังบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับแล้วทีนี้เวลาที่เขาล้อเราเนี่ยนะฮะเราจำสักคำหนึ่งเนี่ยที่มันฝังใจเรามาโดยตลอดว่าเขาล้อยังไงเราเนี่ย
เหมือนกับถ้าทางบ้านเราก็จะไปแบบเออถ้าเป็นกระเทยอย่างเงี้ย
ครับ
จะไปเที่ยวไปเล่นตามบ้านนอกตามหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่มีการมีงานทำไม่เรียนหนังสือเขาก็จะว่าไปแบบ
ครับ อ่า
ถ้าเขาไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเวลาเราทำงานเขาก็รับไม่ได้
ครับ
อ่า
อ่าทีนี้พูดถึงเรื่องรอนะฮะทีนี้เนี่ยนะต้องพูดถึงเรื่องครอบครัวกันหน่อย คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยพี่ไอซ์ฮะคือเห็นเราเป็นแบบนี้เนี่ยเขารับเราได้ไหมในช่วงแรกๆเนี่ยฮะ
แรกๆก็ไม่มีใครไม่มีครอบครัวไหนรับได้หรอกค่ะถ้าลูกเป็นเนาะแต่แต่คือเราทำให้เขายอมรับว่าเออถ้าเราเป็นแบบเนี้ยเราก็ไม่มีปัญหาไม่ได้
อ่า ครับ
แบบจะไม่ได้สร้างปัญหาให้เขาแทบจะต้องทุกข์ใจอย่างเงี้ยแบบถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แต่บางครั้งเราก็ทำงานให้เขาเห็นว่าเออถึงจะไป
อืม
ขนาดไหนเขากลับมาก็ทำงานให้เราอะไรเงี้ย
ครับ อ่าทีนี้ในในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือในช่วงที่เราเปิดเผยตัวเองที่แบบเต็มตัวเนี่ยนะฮะมันช่วงไหนพี่ไอซ์ฮะ
เปิดเผยเต็มตัวตอนไหนเราตอนแต่งหญิงเหรอ
ใช่ครับตอนแต่งหญิงนี่แหละฮะ
ไปแต่งหญิงก็น่าจะประมาณมสามมสี่นะ
มสามมสี่ตอนตอนก่อนหน้านั้นนี่คือครอบครัวเราเนี่ยได้ได้รู้หรือยังว่าเราเออเป็นแบบนี้นะเราเป็นสาวประเภทสองนะ
ใช่ คือ เท่าที่รู้นะเท่าที่จำความไม่ผิดดูตั้งแต่รูปเด็กๆเลยก็จะเป็นแบบออกแล้วอะตั้งแต่ อนุบาลอะอนุบาลก็เริ่มออกอนุบาลก็จะเป็นแบบแต่งหน้าขบวนนางรำอะไรอย่างเงี้ยเออขบวนแห่เทียนใช่ก็จะมีขึ้นมาประถมก็มีถือปงถือป้ายอะไรประมาณนี้
เออ อืม ครับตั้งแต่อนุบาล มีหลายๆคนนะผมผมว่าคุณผู้ฟังอยากรู้เหมือนกันเวลาที่เราเป็นเป็นในลักษณะของอ่ากลายเป็นชายแต่ว่าจิตใจเป็นหญิงเนี่ยแล้วเวลาที่มันจะเริ่มต้นเป็นเนี่ยมันมันเห็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ามัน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 เกิดขึ้นเองฮะ
มันเป็นจิต ไม่ไม่มันมันคงเป็นจิตใต้สำนึกละมั้ง
เออ
ใช่หรือว่าเป็นอะไร
เป็นจิต เป็นจิตใต้สำนึก
ใช่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะมันเกิดมามัน
ครับ
ใช่หรอกอย่างที่หลายๆคนเขาพูดกันแหละเออมันเลือกเกิดไม่ได้อย่างเงี้ยมันอืม
อืม ครับ ก็คือเราเราเกิดมาเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้เห็นใครหรือว่าบางคนอาจจะว่าเออขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือเปล่ามีกระทงกระเทยเยอะอยู่แถวนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ ไม่มีนะทั้งหมู่บ้านคิดว่ามีคนเดียวตอนแรกอะคิดว่ามีคนเดียวก็ตัวเองนี่แหละเอ
คือใครฮะ <laughs> เออนะฮะ
อ แต่พอหลังๆมาก็ไม่เห็นมีเพื่อนแล้วไงอ่า
ออกออกเห็ดออกดอกไป
ใช่ก็เห็นมีรุ่นพี่อย่างเงี้ย
นะฮะ เออ
เราไปมาเออตระกูลเราก็มีนะแบบเนี้ยแต่เขาดีนะเขา
ครับ อืม
โอ้ยเขาทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จเร็วมาก
ครับ อ่ะ ทีนี้ก็คือใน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 เริ่มต้นที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้รู้หรือยังฮะในช่วงอนุบาลเนี่ยว่าเราออกทรงลักษณะของอ่าจิตใจเราค่อนข้างออกไปเบียนเบี่ยงเบนไปทางผู้หญิงเนี่ย รู้หรือยังฮะช่วงนั้นเนี่ย
คือท่านน่าจะรู้ตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ ชอบแต่งหน้าชอบจับชุดมาใส่อะไรอย่างเงี้ยเออจับกระโปรงแม่มาใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้อันนี้คือเริ่มตั้งแต่อนุบาลเลย
ใช่ไม่ก็ไม่รู้สิตอนอนุบาลก็ก็ไม่เคยเห็นแต่จำทั้งตั้งแต่จำได้ก็รู้สึกชอบเอาเอานั่นเอานี่มาใส่เป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ ครับ อันนั้นคือเราเราทำด้วยความชอบเราเองไม่มีใครบอกเราใช่ไหม
ไม่มี
อ่ะถามหน่อยเถอะว่าในช่วงนั้นเนี่ยพ่อแม่เรามีมีเขาบอกว่ามีมาตรการยังไงนะหรือว่าเขามีมีมีท่าทียังไงกับเราในในในครั้งที่เขาเห็นเราเนี่ยโอ้โหไปเอากระจงไปไปเอาอ่า
ผ้าถุงอ่า
ผ้าถุงผ้าถึงอะไรมาใส่เหมือนผู้หญิงเนี่ย
แอปเหรอช่วงนั้น
อ่า
อุ้ยช่วงนั้นแอปนะแบบถ้าพ่อแม่มาได้ยินเสียงก็ก็รีบถอดออกเลย
ครับ เออ
เออกลัวท่านเห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อแม่ยังไม่รู้ในช่วงนั้นแต่พ่อแม่รู้จริงๆเนี่ยช่วงไหนฮะพี่ไอฮะ
ไม่รู้ ก็ช่วงแต่งไปโรงเรียนอะไรเงี้ยอ่ามสามมสี่แต่งไปโรงเรียน
ช่วงมสามแล้ว นี่เลยมันเข้าสู่คำถามครับ
อือฮึ
พ่อแม่เห็นฮะอย่างที่คุณพี่ไอซ์บอกฮะว่าไม่มีครอบครัวไหนเขารับได้
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยในกรณีของพี่ไอซ์เนี่ยฮะพ่อแม่รับไม่ได้เป็นแบบไหนฮะคือแอนตี้เราแบบโอ้โหด่าเราหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงครับ
ทำไมกล้าแต่งอะ
อันนี้คือ
ทำไปได้อะไรประมาณเนี้ยอ่าคำถามจากผู้ปกครองละกัน
อันนี้อันนี้คือคำถามจากใครฮะ อืม
เออทำไมกล้าทำอะไม่อายเหรออย่างเงี้ย
อืม อืม นะเข้าใจนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นเป็นเป็นคำถามแรกที่ที่ที่เราเจอ
ใช
นะครับแล้วแล้วเราตอบยังไงฮะทีนี้
่ ก็ไม่รู้อะก็ไม่ตอบเงียบ
ก็คือไม่ตอบ
ส่วนมากจะเงียบ
อืม เรารู้สึกเสียใจไหม
อุ้ยมีเสียใจมากเลยนะ
ครับ
ใช่ถ้าคนอื่นพูดเราก็ธรรมดาแต่นี่ผู้ปกครองเราพูดมันก็มี
อืม
นิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจแบบว่าเคยเคยคิดทรงคิดสั้นไหมที่ที่ที่โดนโดนพ่อแม่เราแอนตี้ขนาดนี้
แต่ก็ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่เคยคิดสั้นใช่
ไม่เคยคิดใช่ไหมฮะ โอ้โหดีมากฮะ ดีมาก แล้วทีนี้เนี่ยพี่ไอซ์ครับ คือหลังจากที่ อ่าเขาเรียกว่าผู้ปกครองเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแอนตี้ในส่วนนี้นะฮะ แล้วเขามีมาตรการไหนหรือเปล่าที่บอกว่าอ่าบังคับให้เราไปเป็นกลับไปเป็นผู้ชายอีกครั้งหนึ่งมีไหมฮะ
ถามว่ามีไหมก็ มันก็มีนะ
อืม
อืมอยากให้เป็นอย่างที่เป็น
ครับ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เขาทำยังไงกับเราฮะ
ยังไงอ่ะมันอยากให้ไปเล่นเหรอเออที่บ้านอย่างที่บ้านเราที่บ้านก็จะมีค่ายมวยอยู่แล้วเนาะก็อยากให้ไปวิ่งเล่นกับนักมวยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เอาอ่ะเราไม่ทำอ่ะ
อ่า ครับ อ่า
ยังไงบังคับไม่ได้อ่ะจะบังคับฉันฉันไม่ไม่ให้บังคับเป็นคนที่
บาง
ไม่ชอบบังใครบังคับอยู่แล้ว
อ่า โอเคฮะทีนี้เนี่ยมีมีผมไปก็ไปไปไปทราบข้อมูลในเชิงหนึ่งขึ้นมาว่าที่บ้านของพี่ไอซ์นะครับที่บ้านของพี่ไอซ์เนี่ยนะเปิดค่ายมวย
อือฮึ ดูดีนะ ค่ะ
จริงไหมฮะ
ก็เคยมีค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ยังมีไหมครับ
ทุกวันนี้เหรอก็มีแต่มันก็ไม่มีนักมวยแล้วเนาะ
เอออ่าในสมัยก่อนที่เราแสดงว่าพี่ไอซ์เนี่ยเติบโตมากับค่ายมวย
ไม่นะไม่ได้เติบโตมากับค่ายมวย
เออ
คือ
คือที่เป็นที่เป็นแบบนี้คือโดนซ้อมมาตลอดใช่ไหมฮะ
เพิ่ง โอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการโดนซ้อมเลยไม่เกี่ยวเลย
<laughs> เออ คือเราเราเราก็ก็ก็ประมาณว่าโตขึ้นมาก็เห็นค่ายมวยของพ่อของแม่เราเลยก็ก็เราเราเราไม่ได้ซึมซับในส่วนนั้นเลยครับว่าโอ้โหเออเตะเตะการชกต่อยกันเนี่ยมันเป็นผู้ชายเต็มตัวอะพี่ไอ
ใช่ใช่ ไม่
แล้วเราเห็นภาพแบบนี้เราเราไม่ได้ซึมซับว่าเราเป็นผู้ชายเลยนะฮะ
อืมไม่สนไม่ดูพ่อดูมวยก็ดูไปฉันก็จะนอนฟังเพลงอยู่ข้างบน
เออนะ
เปิดเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างบน
คิดมุมกลับใช่ไหมคือเห็นนักมวยมาเนี่ยคือ
จะวิ่งหนี
บุยสาบานนะครับวิ่งหนีหรือว่าเราโอ้โหหรือไปแอบดูฮะ
จริงๆจริงๆคือจะเป็นคน คือจริงๆจะเป็นคนขี้อายคือเห็นนักมวยแบบถ้าสมมติอ่าปัจจุบันก็จะมีนักมวยเขาจะมาเนาะแบบ
ครับ
เวลาเออถึงเทศกาลที่บ้านปีใหม่หรือว่าเนี่ยพ่อก็จะเป็นคนจัดมวยเราก็จะแบบว่าเห็นเข้ามาเราก็แบบ
อืม ครับ ยิ้ม
เขินนิดนึงแล้วก็วิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบน
เออ ชกท้องลากเข้าห้อง
อ๋อไม่ใช่
<laughs> อ่าแล้วทีนี้มีไหมพี่ไอ้ฮะถามหน่อยเถอะว่ามีไหมอ่าที่พ่อเราเนี่ยบังคับให้เราชกมวย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือคือไม่ให้ลูกทำเลย
คือไม่ให้ทำไม่เคยบังคับ
ไม่เคยบังคับให้ชกมวย
ใช่จะทำอะไรก็ทำ
มีไหมในจิตใจพ่อที่อยากให้เราชกมวย
มีไหมเหรอไม่มีนะ
ไม่มี
อืมอยาก
พี่ไอ้ฮะผมมีคำถามหนึ่งจากเพื่อนสนิทของคุณฝากมาถามอยากจะถามว่า
ใครอะ ใครอะอยากรู้ใคร
ที่ครอบครัวของพี่ไอซ์เปิดค่ายมวยฮะจริงหรือไม่ครับที่คุณเคยแอบซับกับนักมวยในค่าย
โอ้ไม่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 เคยไม่เคย
อันนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อันนี้ปฏิเสธข่าวนี้ไปเลย
ไม่มีค่ะจริง
ไม่เคยแอบซับกับผู้อ่านักมวยในค่าย
ๆไม่ค่ะ
ยกเว้นครูฝึก
ไม่เกี่ยวค่ะไม่ครูฝึกไม่มีอะไรค่ะไม่มี
<laughs> ไม่มีทั้งหมด
ค่ะ
อาจแสดงวันนี้ข่าวนี้ไม่กรองแล้วก็บอกว่ามีมีนักมวยที่อยู่ในค่ายของพ่อของคุณเนี่ย
อ๋อไม่กลองค่ะ อ่าฮะ
มาติดพันกับคุณในช่วงหนึ่งที่เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยจริงหรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยวค่ะจะเป็นคือนักมวยคนนี้เขาจะเป็นเหมือนกับเป็นลูกบุญธรรมอ่าเขาจะมาอยู่ด้วย
อืม ครับ
คือเขาจะมาแบบคือพ่อกับแม่เขาเขาเป็นตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่แรกๆก็เลยน่าจะพ่อชวนเขาเข้าวงการมากกว่าเห็นเขาเออเด็กมันใจรักก็เลยดันส่ง
อืม ครับ ในเรื่องของมวย
ใช่
นะแล้วจริงหรือเปล่าที่บอกว่ามาติดมาคลุกคลีอยู่กับคุณแล้วก็มามีแอบแซบแอบนัวกัน
ก็ โอ้ยไม่มีแอบแซบแอบนัวไม่มีหรอกค่ะเออ
เออเห็นเป็นน้องเป็นนุ่ง
ไม่น้องนุ่งไม่เอาน้องถอดก็ไม่เอาเออไม่ใช่
เออนะ
ก็เหมือนกับเหมือนกับเขาเป็น หลานเป็นน้องเราอะไรประมาณเนี้ยอืม
ครับ แสดงว่าเรื่องราวข่าวข่าวที่บอกว่าไปแอบแซบกับนักมวยในค่ายเดี๋ยวไม่มี
ไม่มีค่ะ
นะอืมนะอันนี้ก็
จริงจังนะนี่จริงจังจริงๆใช
อันนี้คือเรื่องจริงจังอ่าโอเคฮะก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวถือว่าเคลียร์ไปก็แล้วกันนะฮะ
่ แทบจะมองหน้ากันไม่ติดซะด้วยซ้ำ
โอ้โหนะ
อืม
สุดยอดนะ เป็นสาวประเภทสองคนเดียวและคนแรกในประเทศไทยที่ทั้งทั้งโสดทั้งสิ่ง
เพราะไม่มีใครเอา
จริงหรือเปล่าฮะจริงหรือเปล่า
จริงค่ะจริงจ่ริงจริง
แน จริง มีการเสียงสูงด้วยนะช่วงหน้าฮะคุณผู้ฟังครับเราจะมาอัปเดตในเรื่องราวของความรัก นะ
เหรอในชีวิตหมดแล้วเหรอเนี่ย
มัน มันต้องมีแหละฮะยังมีเรื่องราวของชีวิตที่อยากจะพูดอีกไหมฮะ
โอ้โหไม่รู้สิ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะเดี๋ยวไปหลังไมค์กันนะฮะอ่าเรื่องราวของความรักนะครับจริงๆมันมีหลายคำถามคุณผู้ฟังฮะที่หลายๆคนมักจะถามสาวประเภทสองว่านะฮะความรักในสาวประเภทสองเนี่ยไม่มีอยู่จริง นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่ไอซ์เนี่ยของเรามาตอบดีกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้พอสมควรแล้วนะฮะ ช่วงนี้นะหนึ่งซิงเกิลนี้ของสแตมอภิวัตครับคนที่คุณก็รู้ว่าใครเนี่ยหนึ่งซิงเกิลนี้ส่งท้ายเบรกคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ